อัสสลามุอะลัยกุมแล้วก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ เรามาทำเมี่ยงปลาเผากันค่ะทุกคน กลับมาจากที่ทำงานวันนี้นะคะ มีตลาดนัดก็เลยแวะตลาดนัดซื้อของมาทำเมี่ยงปลาเผากันค่ะ เราได้ปลามาโลกว่านะคะ มันประมาณ 100 บาทค่ะ แล้วก็ผักนะคะก็จะมีกะหล่ำแล้วก็คะน้าค่ะ แล้วก็เราก็จะมาเริ่มตำน้ำจิ้มกันเลยค่ะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มถั่วตัดนะคะพริกกับกระเทียมตำให้แหลกนะคะ ทุกคนแล้วก็จะใส่ถั่วตัดลงไปนะคะ ถั่วตัดนะคะ หรือว่าจะใส่เป็นถั่วลิสงธรรมดาก็ได้นะคะ แต่ว่าบ้านนี้ชอบกินถั่วตัดกันค่ะ ตำให้พอหยาบๆนะคะ ทุกคน เราตำในปริมาณที่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเรากินแค่4คนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าถั่วตัดก็มีความหวานแล้วนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำกระเทียมดองนะคะ แล้วก็ปรุงด้วยมะนาวนะคะ น้ำปลานิดนึงนะคะ ทุกคน แล้วก็ผงชูรสนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักชีค่ะ เสร็จแล้วตักพักไว้ในถ้วยค่ะ ทุกคน แล้วก็มาลวกหมี่กันต่อนะคะ หมี่นะคะ ก็ตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็เอาหมี่ไปลวกนะคะ พอสุกแล้วก็ตักพักไว้ค่ะ แล้วก็วันนี้เราจะใส่กุ้งลวกไปด้วยนะคะ ทุกคน ปลาเผาของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จัดจานขึ้นโต๊ะเลยนะคะ ทุกคน วันนี้เรากินข้าวกัน4คนเนาะ น้ำซุปปังก็ใช้เป็นคนอไก่ธรรมดานะคะ ทุกคน น่าทานไหมคะทุกคน